นางเอกดังปิดจ๊อบพระเอกไว้แค่ในจอ นอกจอขอดูใจผู้ประกาศข่าว เล่นเอาแฟนคู่จิ้น ไบร์ท เบญ ไบร์ท นรภัทร และเบญ เรวิญานันท์ ที่อินมาจากละครเรื่องใต้หล้าถึงกับออกอาการเซ็งนิดๆไปตามๆกัน หลังล่าสุดสาวเบญออกมายอมรับว่าผ่านการสัมภาษณ์กับรายการไนน์เอ็นเตอร์เทนว่าตอนนี้มีหนุ่มคนใหม่มาดูแลหัวใจแล้วจ้า ซึ่งหนุ่มรายนี้มีดีกรีเป็นผู้ประกาศข่าวช่องดัง แต่สาวเบญยังขออุบอิบไม่ตอบว่าเป็นช่องไหน จะใช่ช่องวันสามสิบเอ็ดต้นสังกัดหรือเปล่า เอาเป็นว่าสายเผือกไปลองจับผิดกันเอาเองเนาะ ตอนนี้ถ้าเห็นสาวเบญเดินกุ๊งกิ๊งมุ้งมิ้งอยู่กับผู้ประกาศคนไหน ก็เป็นคนนั้นแหละจ้า ซึ่งความรักครั้งนี้สาวเบญก็บอกว่าน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดี เพราะคุณแม่ให้พรทุกเช้า ให้ประสบความสำเร็จเรื่องงานและความรัก ซึ่งเรื่องงานนั้นก็โอเคแล้ว แต่ความรักครั้งนี้ก็น่าจะดีสักทีแล้วหลังที่ผ่านมาผิดหวังมาตลอด